ด้วยวิถีชีวิตที่เร่งรีบสะดวกสบายส่งผลให้คนไทยจำนวนไม่น้อยบริโภคอาหารไม่ถูกหลักโภชนาการที่มากเกินความต้องการของร่างกายขาดการออกกำลังกายมีความเครียดสูบบุหรี่และดื่มสุราเพิ่มมากขึ้นซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ส่งผลนำไปสู่โรคอ้วนลงพุงอันตรายที่คุณต้องควรระวังนะคะ
ปัจจุบันเนี่ยคนไทยเนี่ยมีปัญหาคือเรื่องอ้วนเยอะมาก และแนวโน้มแต่ละปีนี่สูงขึ้นเรื่อยๆ จากเดิมที่เราเคยสำรวจเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยมีคนอ้วนอยู่ประมาณไม่ถึง เจ็ดถึงแปด ล้านคน แต่ปัจจุบันเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นถึง สิบสอง ล้านคน แล้วโรคอ้วนเนี่ยคุณก็เสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคอัมพฤกษ์อัมพาตสูงกว่าคนปกติ สิ่งสำคัญที่สุดของเราก็คือไขมันที่อยู่ในช่องท้องจะแตกตัวเป็นกรดไขมันอิสระและขัดขวางการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกาย เช่นตับอ่อน ตับลำไส้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายิ่งมีมากเท่าไหร่เนี่ยก็เสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้ารอบพุงเนี่ยมากขึ้นแสดงว่าไขมันในช่องท้องสูง เราพบว่ารอบพุงที่มากกว่าเดิมเนี่ยทุกๆห้าเซนติเมตรเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดเบาหวานมากขึ้น สามถึงห้า เท่าครับ
นอกจากนั้นภาวะอ้วนลงพุงยังเป็นเหตุให้ประเทศไทยต้องสูญเสียค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุขจำนวนมหาศาลคุณภาพชีวิตและประสิทธิภาพในการทำงานของคนไทยด้อยลง ถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณต้องหันมาเอาใจใส่วัดรอบเอวและลดพุงกันอย่างจริงจัง
วิธีการวัดง่ายที่สุดเนี่ยเราต้องเทียบกับส่วนสูงด้วยครับ ก็คือใช้น้ำหนักหารส่วนสูงที่เป็นเมตร เราก็จะออกมาเป็นค่าดัชนีมวลกาย ถ้าดัชนีมวลกายมากกว่า ยี่สิบสาม กิโลกรัมต่อตารางเมตรเนี่ยถือว่าอ้วนนะครับ หรืออีกง่ายๆอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้สายวัดรอบพุงนะครับ ก็คือวัดผ่านกระดูกเชิงกราน ถ้ามากกว่า แปดสิบ เซนติเมตรขึ้นไปในผู้หญิงหรือมากกว่า เก้าสิบ เซนติเมตรขึ้นไปในผู้ชาย ถือว่าอ้วนแล้วครับ
และเมื่อน้ำหนักอ้วนเกินพิกัดเป็นต้นตอของโรคร้ายและทำให้อายุสั้นลงคนไทยสามารถพิชิตอ้วนพิชิตพุงแบบพอเพียงได้นะคะโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ต้องพึ่งยาลดความอ้วนมีความปลอดภัยลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนด้วยวิธีการที่ไม่ยากเลยค่ะ
พักครับ กลับสู่ท่าตั้งต้น
เราก็พยายามใช้แนวคิดในเรื่องของการพอเพียงในชีวิตเนี่ยเราก็เลยนำมาประยุกต์เราเรียกวิธีการนี้ว่า สาม อ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Triple E คือ Emotion Eating Behavior แล้วก็ Exercise เนี่ยซึ่งประกอบไปด้วยพฤติกรรมการกิน เราต้องกินอย่างถูกต้องกินอย่างพอเพียงรู้ว่าอะไรควรจะกินไม่กิน พยายามออกกำลังกายหรือ Exercise เนี่ยให้เหมาะสม และพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องอารมณ์ สุขอนามัยในการใช้ชีวิต หรือในเรื่องของการกินให้เหมาะสม เราก็สามารถที่จะ ทำให้น้ำหนักเราลดหรือป้องกันไม่ให้เราอ้วนขึ้นมาได้
ภารกิจไร้พุงอันดับแรกคืออาหาร ซึ่งต้องบริโภคให้เป็นเวลาครบสามมื้อนะคะ เพิ่มการบริโภคปลาผักและเต้าหู้ให้พอเพียง งดของหวานของมันและของเค็ม ลดการบริโภคแป้ง ข้าวและผลไม้ ซึ่งควรทำควบคู่ไปกับการออกกำลังกาย เพื่อเผาผลาญไขมันนะคะ ทำต่อเนื่องกันอย่างน้อย ยี่สิบ นาทีค่ะ ภารกิจสุดท้ายคืออารมณ์ ต้องสกัดหลีกเลี่ยงการไปศูนย์อาหาร เพื่อจะได้ไม่กระตุ้นให้เกิดความหิว สะกดใจไม่ให้บริโภคเกิน และสะกิดให้คนรอบข้างช่วยเหลือ และเข้าใจถึงความจำเป็นในการลดน้ำหนัก เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถลดเอว ลดโรค เพิ่มสุขภาพให้แข็งแรงได้แล้วล่ะค่ะ หากคนไทยเริ่มใส่ใจสุขภาพด้วยตนเอง เมื่อน้ำหนักเพิ่มขึ้น ก็สามารถใช้ความรู้ในการจัดการลดน้ำหนัก ลดเอวได้เอง ก็จะช่วยสร้างสุขภาพที่ดี เสริมสุขภาวะคนไทยให้ยั่งยืนตลอดไป อ้วน นำมาทั้งความสิ้นเปลือง เสี่ยงโรค มาลดพุงไร้พุงกันดีกว่าค่ะ